ครับให้สตาฟเอาน้ำมันกับผ้าที่เตรียมมาด้วย
ครับวันนี้มาอยู่ในช่องบ่าวต้อม
เอามาไว้ ในห้อง control นะครับ
ออนิวชาแนลครับ ไม่ได้เข้าป่าหากินครับวันนี้ มาอยู่ในงาน
เมื่อกี้รถคันไหนวิ่ง
รถรั้ว
จำได้ไหม เรียกเลยครับเรียกให้เขามาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ของท่านออกไปเลยครับ
บรรทุกหนักโซนใต้นะพี่น้อง มาเก็บภาพบรรยากาศ
ต้องเคลียร์ของตัวเองนะครับ
สวยๆรถสวยๆพี่น้อง ภาพบรรยากาศรถสวยๆพี่น้อง
เสื้อเหลืองครับมาเลยฮะให้ทีมงานที่มาเก็บก้อนหินนี่ออกจากท้ายรถของท่านด้วยครับ
อันนี้พี่เก่งสุริยาครับผม
ไหนแท็กครับมาเคลียร์ด้วยครับ เพราะเราไม่มีเจ้าหน้าที่
เก็บภาพบรรยากาศรวมๆไปน้อง
ระวังกระจกห้างนะ
เดี๋ยวรอบนี้เราไปลงช่อง
ถ้าไม่มีคนมาเคลียร์ผมจะยุติการซ้อมเดี๋ยวนี้นะครับ
สวยๆงามๆ
อ้าว
ถ้าท่านไม่ส่งคนมาเคลียร์ผมยุติการซ้อมแล้วผมจะเลิกรายงานในรุ่นของเบเก็ตเลยนะครับ
ดูไปเรื่อยๆพี่น้องชมไปเรื่อยๆ ชมไปพี่น้องภาพบรรยากาศสวยๆ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆรถเข้าเยอะพี่น้องวันนี้ รถสวยๆเลยพี่น้อง สวยไหมพี่น้อง
เป็นได้รู้ผมดีดิ ได้ผมดีได้ผมดี
สวยพี่น้อง
ได้ผมดีได้ผมดี
สวยสวย หอกไทเทพี่น้อง สวยไหม รถเยอะพี่น้อง ดูบรรยากาศโดยรอบ
เอาวิ่งวิ่งแท็กวีนะครับเพื่อที่จะถ่ายรูปนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ
เบิ่งพี่น้องรถสวยๆ คันนี้น่าสุดจริงพี่น้องท่อ หอกไทเททั้งหลัง เดี๋ยวลองชม โอ้โห หอกสวยพี่น้อง สีไทเทนะ คันนี้ก็สวยพี่น้อง สุดอีกหนึ่งคัน รถโชว์
งานมิตติ้ง
อันนี้รถรถแดงครับ
ของเรา ได้ดีเสมอมา
ดูห้องเครื่องสวย
รับประทานอาหารนะครับ
วันนี้ของรางวัลมากมายนะเพื่อนๆท่านไหนที่มีหางบัตรแล้วอย่าลืมนะเขียนชื่อพร้อมเบอร์โทรแล้วก็ไปหย่อนในกล่อง
สนามนะครับ
นะ
เป็นอาหารชุดนะครับ
ครับผม
ๆได้ที่หนึ่งของโลกอีสานทีมคนนี้
แล้วก็มีน้ำมีเบียร์มีบุหรี่มีเหล้ามีโซดามีครบทุกอย่างนะครับอยู่ด้านหลังนะครับไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกนะครับ
ชายขโมยทั้งชุดเลย
สวยไหมพี่น้อง สุดมาเนี่ย
ส่วน
ข้างหลังเวทีเราก็ยังมีบูธนะฮะบูธของอีซูซุสุราษฎร์ธานีนะฮะ
รถใช้งานจริงนะพี่น้อง
ได้มาจัดบูธนะฮะแล้วก็ช่างกลชุมพรได้เอาอะไรแต่งซิ่งนะฮะนี่ช่างกลชุมพร
รถเก็บเสียงและเกมพร้อมพี่น้อง
เราจัดให้ในราคาพิเศษไม่เชื่อเข้าไปดูได้ที่บูธนะฮะ
บรรยากาศโดยรวม
แล้วก็ขอบคุณนะฮะ เลนโซ่เราจัดประกวด ล้อแม็กบรรทุกนะฮะ ก็เข้าไปดูกันได้ด้านหลัง
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศ
เวทีนะฮะข้างแท็ก แล้วก็เรามีโช้คหนึบๆแน่นๆจากออโต้พัทนะฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รถสวยๆ
สวัสดีครับ
ฝั่งรถสวยๆพี่น้อง
สนใจชิ้นงานตัวไหนมีฝากระโปรงคาร์บอนก็มีมานะฮะจากช่างกลชุมพรนะฮะ ให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูกันได้นะฮะสอบถามราคากันได้นะฮะข้างหลังเวทีนะฮะ
ดูห้องเครื่อง
สนใจ ตัวไหนสินค้าตัวไหนนะฮะ
พร้อมแล้วส่งเบอร์ได้เลยครับเริ่มแล้วนะครับ
เข้าไปหยิบไปเลือกไปชมไปดูกันได้นะฮะสำหรับช่างกลชุมพรนะฮะ ช่างกลชุมพรมอบค้ำป้ายนะฮะให้สิบชุดถ้าพร้อมแล้ว
เอ็กซ์สิบเก้าวินาทีครับโบละหนึ่งร้อยบาทครับมาเลยฮะ
รถใช้งานจริงพี่น้องรถใช้งานจริง
ร้อยบาทครับเอ็กซ์สิบเก้าวินาทีนะครับโบละหนึ่งร้อยบาทนะครับห้าเบอร์หางหนึ่งเบอร์ข้อแม้คือต้องวิ่งรถคันเดียวนะครับ
เอาได้ครับผม
เกียร์ไหมพี่น้องเตรียมงานแล้ว
สวัสดีค่ะ
เตรียมงานแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะวันนี้เรามีพิตตี้สาวสวยจากอีซูซุ
สุราษฎร์ธานีนะคะ
นะ
สวัสดีพี่เก่งด้วยนะคะแล้วก็
สวัสดีครับผม
สวัสดีนะคะ สายรถซิ่งสายรถรั้วทุกคนด้วยนะคะ เป็นไงคะตอนนี้ความพร้อมในสนามก็
เริ่มร้อนแล้วนะ
เริ่มร้อนกันแล้วนะคะสำหรับตอนนี้อีซูซุสุราษฎร์ธานีก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน
ยืน
เพราะว่าใครที่บอกว่าอยากจะอยู่ใน กลุ่มสายรถรั้วนะคะหรือว่ารถซิ่งกันบ้างนะคะ ก็สามารถนะคะไปที่อีซูซุสุราษฎร์ธานีกันได้วันนี้เรามีตัวรถนะคะกระบะหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นเอาใจวัยรุ่นนะคะ ถ้าเป็นพี่เกด ถ้าเป็นพี่เก่งก็ต้องเป็นตัว X Series แน่นอนนะคะวันนี้สำหรับใครที่บอกว่าอยากจะออกรถนะคะกับ Isuzu สุราษฎร์ธานีอยากจะมีรถซิ่งรถรั้วสักหนึ่งคันนะคะรับรองว่าตอบโจทย์แน่
บัตรประโยชน์ที่ลานประกวดนะครับท่านจะได้ลุ้น
พาไปพี่น้อง
อของรางวัลด้วยนะครับ หางบัตรนะครับไปที่ลานประกวดนะครับพี่อะไรอยู่เลยนะ
รถสวยๆพี่น้อง
อ่าไปที่พี่เก่งนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่เก่งช่วยประกาศอีกหนึ่งครั้งนะฮะหางบัตรนะครับไปที่ลานประกวดนะครับ เอ่อแบ็กเก็ตยังมียี่สิบกับยี่สิบสองนะครับ แบ็กเก็ตยังมียี่สิบกับยี่สิบสองนะครับ โบเลยโบเลยไปแท็กวีเลยก็ได้
เบิ่งภาพบรรยากาศสวยๆพี่น้อง นานๆบ่าวต้อมจะมาที ภาพพี่น้องภาพ รถแรงรถแรงพี่น้อง รถสวยพี่น้อง สวย
สักครู่หนึ่งนะฮะ พบกับน้องๆโคโยตี้สาวสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็วันนี้พิเศษสุดๆเลย เรามีเซ็กซี่คาวอสด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ไม่ธรรมดานะครับนะฮะถ้าล้างรถบรรทุกนี่ก็ น่าว่าอดแลโคเราเนี่ยอยู่ในมุมเมื่อเสียแล้วเกินเดี๋ยวต้องดับที่ครับเออพี่ยศครับพี่ยศ ขอฮิตขอฮิต ภาคไม่ถูกภาคไม่ถูก